จะนำเศษผักที่เหลือใช้จากร้านอาหารนะคะ ไปขอเขามา ฟรีค่ะ เราก็จะไป หมัก พร้อมกับ bedding เพื่อที่เราจะได้ไม่เปลือง bedding มากจากที่เราได้เศษผักแล้ว เราก็นำมา เท ใส่กระบะเลี้ยงได้เลย นี่คือกระบะเลี้ยงก็เทใส่ เดี๋ยวเราก็จะเอา bedding ที่เราแช่เตรียมไว้นะคะ มาใส่ทับเพื่อมันจะได้เกิดกรณีว่าไม่ให้ผักมันเน่าและแมลงก็จะไม่เยอะ นี่คือ bedding ที่แช่น้ำไว้แล้วประมาณ4 วัน มันจะจมในลักษณะอย่างนี้ จะจมน้ำและบ่อนี้แช่ไว้ประมาณ4-5 วันแล้วมันจะจมน้ำแล้ว เดี๋ยวอีกสักประมาณ 2-3 วันเราก็เอาไปใช้ได้หลังจากเราเอาเศษผักมาแล้วเราก็เอา bedding ตรงนี้ กบมัน เพื่อไม่ให้เกิดการเน่าเหม็น มันจะช่วยในการ ไล่แมลงได้ ไม่ให้เกิดแมลงมาตอม